ถ้าคุณเป็นลูกค้า Casa Lapin อยู่แล้ว คุณมาที่นี่จะไม่เหมือน Casa Lapin อีก สิบเอ็ด สาขาที่คุณเคยไป แล้วก็เป็นที่เดียวในพัทยาที่คุณจะสามารถดื่มกาแฟดีๆ พร้อมกับแพนเค้กที่อร่อยที่สุดในประเทศอีกที่หนึ่งได้ Casa Lapin สาขาพัทยานะครับ ตั้งอยู่ที่โรงแรมไบตันนะครับ ที่บริเวณพัทยาเหนือครับ ถนนพัทยานาเกลือ โรงแรมไบตันก็เป็นโรงแรม ห้า ดาวที่มีการบริการที่ดีมาก แล้วก็การตกแต่งห้องพักก็หรูหราทันสมัย จุดเด่นก็คือมีสระว่ายน้ำอยู่ที่ชั้น สิบ ที่จะมองให้เห็นอ่าวพัทยาทั้งอ่าวเลย บริเวณหน้าโรงแรมไบรตันนะครับ มีพื้นที่ที่สวยมากๆเลยอยู่ติดถนน เจ้าของโรงแรมเห็นว่าพื้นที่นี้น่าจะได้รับการพัฒนา อยากให้ที่นี่เป็น community ใหม่ เรารู้สึกว่าโจทย์นี้มันตรงกับ Casa Lapin ที่เรานำเสนอไลฟ์สไตล์ให้กับลูกค้าอยู่แล้วด้วยคอนเซปต์ที่นี่เป็นคอนเซปต์ XL ก็คือตามชื่อเลย XL คือไซส์ใหญ่ ก็จะรู้สึกเป็นบ้าน เป็นบ้านหลังใหญ่เลย เหมือนอยู่ใน glass house เย็นสบาย นั่งแล้วผ่อนคลายมาก เมื่อลูกค้าเดินเข้ามาใน area แรก ก็จะเจอกับบาร์กาแฟใหญ่ใหญ่มาก เกือบเต็มห้องเลย พ้นจากโซนกาแฟเข้ามาก็จะเป็นโซน dining ละ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ มีการตกแต่งสวนภายใน โดยเราไม่กลัวเรื่องการเปลืองพื้นที่เลย เราอยากจะให้คนเข้ามานั่งที่นี่รู้สึกว่าเหมือนบ้านจริงๆ Casa Lapin เราก็ยังคงความเป็น Specialty Coffee นะครับ คือเรามีครบเลยทั้ง Speed Bar Slow Bar และที่นี่ก็เป็นที่แรกในพัทยาที่ใช้อุปกรณ์ติดตั้งที่เป็น Auto Automatic Drip เราเราอยากจะเน้นเรื่องความสม่ำเสมอของช็อต เราก็เลือกใช้ Black Eagle นะครับรุ่น Gravitec ก็จะมีฟังก์ชันในการตั้งน้ำหนักของตัวกาแฟบาริสต้าเนี่ยสามารถทำทุกๆช็อตได้ออกมาสม่ำเสมอเมล็ดกาแฟที่เป็น House Blend ของเรานะครับก็เป็น Supreme House Blend ที่เราใช้ใน Casa Lapin ทุกสาขา แต่ที่นี่ที่เสริมเพิ่มขึ้นมาคือเม็ดเม็ด Single Origin แอฟริกา อเมริกาใต้แหล่งปลูกใหม่ๆ สรรหาหมุนเวียนมาตอบโจทย์คนชอบกาแฟ Single Origin เมนูที่เป็น signature ที่เรา create ขึ้นมาใหม่ ก็จะมี Over the Cloud ก็คือจะมีน้ำผลไม้ มีเจลลี่ที่เป็นเยลลี่ลิ้นจี่อยู่ในนั้น ก็จะได้ texture ของเยลลี่ ความหวานฉ่ำของผลไม้ตัดกับรสชาติเข้มข้นของเอสเปรสโซ่เรา ด้วยโจทย์ที่มันเป็นบ้าน โดยคอนเซปต์ก็ยังยึดเป็น comfort food อยู่ เรามีเมนูเด็ดนะครับ ซึ่งเป็นสูตรต้นตำรับเลยนะครับ แกงรันจวนเนื้อ อันเนี้ยอยากให้ทุกคนได้มาชิม แล้วก็มีบาร์บีคิว pork rib ซึ่งน้ำซอสเนี่ยก็เป็นซอสที่สูตรพิเศษของทางร้านเรา ซึ่งก็มีความเข้มข้นมากหอมอร่อย อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเมนู basic มากที่คนบอกงง เอ๊ะนี่อยู่ใน Casa Lapin จริงเหรอ คือข้าวผัดเนื้อเค็มเพราะเนื้อเค็มเราจะไม่ใช่เนื้อเค็มที่แห้งๆกรอบๆเหมือนที่เราคุ้นเคยกัน ก็จะเป็นเนื้อเค็มที่ใช้เนื้อวากิวมา จะมีความหนานุ่ม ข้างในจะมีความจุยซี่เหมือนสเต็กเล็ก ๆ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่เป็น Talk of the Town ของพัทยาเลยตอนนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากหุ้นส่วนของเรานะครับแพนเค้กคาเฟ่ ซึ่งจุดเด่นของ Coffee Pancake ที่นี่คือจะไม่รู้สึกมีกลิ่นคาวของไข่ขาว แล้วก็หน้าต่างๆที่เลือกมาจะเป็นหน้าสตรอเบอรี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่คัดสรรพิเศษ Casa Lapin Pattaya เนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตั้งแต่มื้อเช้า มื้อกลางวันจนถึงมื้อค่ำเราตั้งใจทำบริการให้ดีถึงห้าดาว ในรูปแบบที่เป็นกันเอง สามารถได้ทั้งวัน มาได้ทั้งครอบครัว อยากจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาในเมืองพัทยาเพื่อเพิ่มสีสันเพิ่มความแปลกใหม่ ฝากที่นี่นะครับเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของพี่น้องพัทยาทุกๆท่านแล้วกันนะครับ